ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ให้มาตึงว่ะ
รออะไรอ่ะไม่ได้กับเขาไอ้เหี้ย
เด็กแม่กำนันมา เจ้าของบ้านไอ้เหี้ยเราไปกันเถอะเจ้าของบ้านอยู่ เปิดประตูไปปิดประตูกลับ
มาแล้ว
เปิดปุ๊บถึงจะต้องปิดเลยเหรอ
จบ ตุ๊กแก
อีเซอร์
โอ้ หนึ่งหาของอัน
แล้วพี่คิงอ่ะ
ของกันตัว
พี่ขิงไม่ต้องแล้ว
กบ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 
แล้วมึงจะกรีดหาพ่อมึง
ไอพี่คิงกลัวไอ้จัด
ไอ้เหี้ยใครไม่รู้ลากขาอยู่ซาตานมา
ไปดีกว่า ไปแล้ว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 
กูอยู่ที่เซอร์กะลี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มีของใหญ่อยู่ตรงเนี้ย
เราเลยรถใหญ่แล้วเหรอ
อู้ หุย
โอ้ยเจ็บไหม
ปาล์มน้องได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน แต่จะมีศกนาฏกรรม พี่ พี่
แล้ว
ฮัลโหลไม่ได้ว่ะ
ได้ไหม
คือเป็นประตูสองบานไปปิดอยู่
อะไรอ่ะ
เนี่ย กูบั๊กประตูอะดิ
ทำไมอ่ะพี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่กูเห็นประตูปิดอยู่เว้ย
ตอนเนี้ยนะ
เออแล้วไปไม่ได้ด้วย เอ้าเหี้ยกระโดดทะลุมา
เอ้ามาได้แล้ว
เอ้า
ปรึง เอา
เอ้าแต่อ๋อฝั่งนี้ของกูมันยังขึ้นประตูแบบยังปิดล็อกอะ
เอา
อะไรวะ
ฮะ
เหี้ยมันมา
ไอ้ชีวิตต้องอยู่ข้างนอกไว้เหี้ย ดูพี่หัว ใครสู้กันอ่ะ ใครกรีดสู้กันอ่ะ
ไม่รู้ ไอ้ปาล์มกับผี
สู้กันวะ
<laughs> สรุปผีกรีดได้ปาล์มไปปาล์มกรีดผีเยอะๆสะดุ้งทั้งคู่
เอะอะไรอ่ะ
ในนี้มีมีปีศาจไล่ในนี้มีมีปีศาจไล่
เฮ้ย
โอ้โหยังไม่หมด
อุ้ย เหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้อ้วนมา
ลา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 
ละลายเหี้ยเลยกูไปเลยไอ้สัตว์ มึงละลามึงละลาไปเลยคนเดียว กูเวลากับมึงหรอก เฮ้ย โอ้โห มันมาดิมันมาดิ
ตุ้งแช่
มันมาดิ
ตุ้งแช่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 
ขอให้
ตุ้งแช่
ปาล์มคุยกับแม่มึงดีบอกว่าเพื่อนผมพาเพื่อนมา
มาแล้ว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  ไปไปไป
ตุ้งแช่
ไปไป อุ้ยอย่าไปมองอย่าไปมอง นั่งนั่งนั่ง เรียบร้อยอุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่ง เยอะจังวะอุ้ย ทุกด้านไอ้เหี้ย อุ้ย โอ้ยเหี้ยนักเลงเกิน
สวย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 
ไอ้เหี้ย
ยิงมันสามนัดถึงจะตายเลยนะไอ้เหี้ยนะ
ไอ้เหี้ยนักเลงเกิน
อย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย
มันมีตัวนะอุ้ยมันมีตัวมันมีตัว
พี่พี่ยกเองพี่ยกเอง
ไอ้หล่นไหมโอเคได้อยู่ได้อยู่
แค่เอาหัวลงอะเข้าเลย
เดี๋ยวลงลง
ผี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอลูกซองเดี๋ยวเจอลูกซองอีก แต่ไม่มีแล้วกระสุนนะ
เอา
ผมใช้ซีไปทั้งสองนัดพี่ผมไม่รู้ใช้ไง
หุ้ย มาแล้วปู
ผีผม
อุ้มอุ้มมันลงบ้าอุ้มมันลงไปข้างล่างบ้าไปว่า ไอ้เชี่ยกบมา
หุ้ยมีกบด้วย
เฮ้ย
เรียบร้อยมีคนลงไป
อันนี้วันมาค้าบูชาเนี่ยเขาเวียนเทียนกันปะเนี่ย
พิงมานี่ นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้ นั่งไว้ด้านหลังมาด้านหลังมา นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้ ตรงนี้ยืนได้ตรงนี้ยืนได้เฮ้ยไอ้กบไอ้สัตว์ ไปพี่คิงตรงนี้เดินได้เดินได้เดินได้เดี๋ยวเราจะเก็บ stamina ไว้วิ่งตอนท้าย
พี่คิงพี่จะหลง
ถึงแล้วถึงแล้ว
พี่คิงอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว